ขอโอกาส <coughs> ท่านพระเถรานุเถระ ในมณฑลพิธีนี้ทุกรูป ซึ่งมีท่านเจ้าคุณ พระธรรมโพธิวงศ์ หัวหน้าพระธรรมทูตสายอินเดียเนปาล พระธรรมวชรบัณฑิตอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พระธรรมวชิราจารย์รองเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร พระเทพวิสุทธิเมธีรองเจ้าคณะภาคสิบเอ็ด พระเทพกิติเวทีเจ้าคณะภาคสิบเจ็ด ประธาน พระธรรมจาริก และ พระมิวลมุนี รองประธาน พระธรรมจาริกรูปที่หนึ่ง พร้อมด้วย คณะกรรมการ บริหาร วัดไทยสุชาดาธรรมจาริกสังฆวิหาร ทุกรูป ขออำนวยพร ในต่อสอนลำองขุนใหญ่นครนครลอสแอนเจลิส ท่านประธาน สภาไทยทาว ท่านนายกสมาคมไทยแห่งแคลิฟอร์เนียภาคใต้ ท่านนายกสมาคมอีสานแห่งแคลิฟอร์เนีย ภาคใต้ พร้อมด้วย คณะอุบาสกอุบาสิกา คณะกรรมการคณะทำงาน วัดไทยสุชาดาธรรมจาริกสังฆวิหาร ที่มา สโมสรสันนิบาตณมณฑลพิธีแห่งนี้ ทุกท่าน ก่อนอื่นขออนุโมทนาในกุศลเจตนา ของ ทุกท่านที่ได้แสดงความรู้รักสามัคคีบำเพ็ญบุญบารมี อันยิ่งใหญ่ไพศาล จากการบำรุงผดุงพระศาสนาให้งดงามและทรงคุณค่า แก่สายตาในนานาอารยประเทศ ในสหรัฐอเมริกานี้ โดยได้สร้าง วัดแห่งนี้ขึ้นจนปรากฏเป็นผลสำเร็จ วัดเป็นสถานที่ประพฤติพรหมจรรย์ อันหมายถึงสถานที่ประพฤติ อย่างประเสริฐไม่ว่าจะเป็นบรรพชิตหรือคฤหัสถ์ ย่อมสามารถรู้แจ้งอริยสัจธรรม เจริญสติภาวนา พัฒนาปัญญาได้อย่างสมบูรณ์ โดยอาศัยวัดเป็นพื้นฐานแห่งการบำเพ็ญเพียร เพราะวัดเป็นศูนย์รวม สภาวิทยาการทุกอย่าง นอกจากจะเป็นที่อยู่อาศัยของพระภิกษุแล้ว ยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชน เป็นศูนย์รวมแห่งความเคารพศรัทธา แหล่งเรียนรู้ ในด้านการศึกษาและศิลปะวัฒนธรรม เป็นศูนย์กลาง การสาธารณสงเคราะห์แก่ คนทุกหมู่เหล่า การสร้างวัดไทยสุชาดาธรรมจาริกสังฆวิหารแห่งนี้ ตามที่คณะสงฆ์คณะกรรมการคณะทำงานและสาธารณชนทั้งหลายได้ ประสานความร่วมมือร่วมใจกัน แสดงพลังแห่งความวิริยะอุตสาหะสามัคคีบำเพ็ญหิตประโยชน์ให้เป็นไป ก็เพื่อให้เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทย ในต่างแดน เป็นเป้าหมายสำคัญ ของพระธรรมทูตไทยที่มีความมุมานะมุ่งมั่น ตามรอยบาทของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วัดแห่งนี้ จะเป็นธรรมสถานที่มั่นคงถาวร เป็นฐานที่มั่นในการสร้างเสริมชุมชนไทย ให้เป็นสังคมคุณธรรม สังคม เข้มแข็ง สังคมแห่งความเอื้ออาทร ที่ไม่ทอดทิ้งกัน และเป็นสังคมแห่งประชาธิปไตย หรืออาจจะกล่าวได้ว่าการพัฒนาวัดคือการพัฒนาชาติสู่การพัฒนามวลมนุษยชาติ วัดไทย สุชาดาธรรมจาริกสังฆวิหารแห่งนี้ เป็นวัดใหม่ที่มีการพัฒนาการมาจากงานพระธรรมจาริกในประเทศไทย เป็นวัดต้นแบบที่มีความโดดเด่น ในภารกิจสี่ด้านตามหลักพระธรรมจาริกสังฆวิหาร โมเดล ดังที่รายงานมานั้น สาธกิจน้อยใหญ่เป็นไปเพื่อมุ่งสร้างสรรค์สังฆะ เพื่อสร้างสรรค์สังคมแห่งการเรียนรู้ตามแนว วิถีพุทธวิถีธรรมวิถีไทย เป็นแบบฉบับที่วัดต่างๆควรศึกษาเรียนรู้ เป็นแนวทางในการพัฒนาวัด และมวลมนุษยชาติในอนาคตต่อไป การที่ ท่านทั้งหลายได้ขวนขวายบำเพ็ญประกอบกิจ คือการสร้างวัดนี้จนเป็นผล เป็นที่ปรากฏหลักฐานที่โดดเด่นนี้ ล้วน ได้ชื่อว่าเป็นผู้ประกอบด้วยศรัทธาอย่างมั่นคง เกิดประสาทะ ทางใจที่ผ่องใส มุ่งความเกื้อกูลแก่โลก ดังพระบาลีที่ว่าศรัทธาทุติยา ปุริสัสสะโหติศรัทธาสาธุปฏิทิตา แปลความว่า ศรัทธาเป็นเพื่อนของผู้สร้างกุศล ศรัทธาที่ตั้งมั่นแล้วย่อมยังประโยชน์ให้สำเร็จ ผู้มีศรัทธาตั้งมั่นแล้วจะทำการสิ่งใดย่อมสำเร็จดังประสงค์ เพราะศรัทธาเป็นสภาพให้เกิดความมุ่งมั่น ในการทั้งปวง การจะประกอบการงานก็ดี การบำเพ็ญบุญกุศลก็ดี การสร้างวัดก็ดี จะต้องอาศัยศรัทธา และกำลังสติปัญญา ประกอบกับความ หมั่นเพียรพยายามจึงจะประสบความสำเร็จ ขออนุโมทนา ท่านเจ้าคุณพระเทพโกศล เจ้าวาดวัดศรีโสดา พระมหาเถระผู้เป็นหลักในการพัฒนางานพระธรรมจาริก เกื้อกูลต่อยอด สู่งานพระธรรมทูตในนานาอารยประเทศ และขออนุโมทนาคณะกรรมการบริหาร งานโครงการพระธรรมจาริกวัดศรีโสดาตลอดถึง สาธุชนผู้สนับสนุนอุปถัมภ์การเผยแผ่พระพุทธศาสนาใน ต่างประเทศของคณะพระธรรมทูตด้วย ขอให้โครงการพัฒนาวัดไทยสุชาดาธรรมจาริกสังฆวิหารแห่งนี้ ณ เมือง ซันเวเล่ รัฐแคลิฟอร์เนีย จงดำรง มั่น สถิตอยู่คู่พระพุทธศาสนาเป็นศูนย์รวมจิตใจของ พุทธศาสนิกชนชาวไทย และชาวโลก ตลอดถึงการเพื่อส่งเสริมการเผยแผ่ ศิลปวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีไทย และนครลอสแอนเจลิสสหรัฐอเมริกาต่อไป ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยได้ประทานพรให้ทุกท่าน ประสบความสุขความเจริญและความสำเร็จดังปรารถนา มีกำลังสติปัญญาแก่กล้า ค้ำจุนพระพุทธศาสนาให้ สถิตถาวรมั่นคงดำรงตนอยู่ในบุญกุศลอย่าได้เสื่อมคลาย มีความเจริญรุ่งเรืองไพบูลย์ในพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ภายใต้ร่มบารมีธรรมแห่งสถาบันชาติ สถาบันพระพุทธศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ตลอดกาลเป็นนิจเทอญ
สาธ
สาธุุ
สาธุ สาธุ อนุโมทามิ
เพื่อเป็นการถวายการต้อนรับ พระสงฆ์เถรานุเถระตลอดจนถึงแขกที่มาเยือนวัด ไทยสุชาดาธรรมจาริก